สวัสดีค่ะ ชื่อโมนานะคะเอ่อเป็นพนักงานบริษัทต่างประเทศค่ะ วันนี้มาเรียนเล็บแบบ full course ค่ะ ค่ะ ที่เลือกเรียนเล็บแบบ full course นะคะ เพราะว่าคืออยากเรียนทีเดียวแล้วแบบจบทุกอย่างเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเรียนซ้ำๆหลายๆ ครั้งนะคะ แล้วก็ จะได้ใบประกาศรอบเดียวด้วยนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้ก็ได้ทำการสอบทำบนมือหรือเล็บของคนจริงๆนะคะ คิดว่าเอ่อมีความยากง่ายนะคะ ก็คือมือเล็บของคนแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็ต้องพยายามปรับแล้วก็ ทำให้มีการประยุกต์ตามลักษณะของเล็บต่อไปนะคะ ค่ะ ที่เลือกมาเรียนที่ T B C นะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นอย่างแรกเลยก็คือใกล้บ้านนะคะแล้วคือพอดีพักอยู่แถวบางหว่านะคะ แล้วก็สะดวกเอ่อเป็นสถาบันที่ให้ ใบประกาศนียบัตรนะคะ เป็นภาษาอังกฤษสามารถที่จะไปประกอบอาชีพที่ต่างประเทศได้นะคะ ได้นะคะ สาวๆ คนไหนที่สนใจอยากไปแบบทำงานต่ออาชีพที่ต่างประเทศก็สามารถมาที่นี่ได้ แล้วก็มีคอร์สหลายอย่างที่สามารถเรียนได้แบบ หลากหลายนะคะ สามารถประกอบอาชีพได้หลากหลายเลยค่ะ